แต่เกือบทุกคน
ใช่ยังไม่ได้ชิมเลยนะเพื่อนป๊ามาถึงตักพริกใส่ใส่น้ำส้มใส่ใส่น้ำตาลใส่ยังไม่รู้เลยว่าอร่อยยังไงลูกมันตักใส่ไปแล้ว
เกือบทั้งห้อง
เอาแต่แล้วก็พอ ไปตักข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่พริกเลยมันไม่ได้ชิมก่อน
เหมือนกันเลยเฟสเนี่ย
นี่ใส่พริกด้วย
ชิมก่อนดิลูก
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ของพี่ไม่ใส่ฮะพี่กินเหมือนป๊าจืดๆแล้วป๊าจริงๆกินแค่ใส่พริกไทยกับอันนั้นก็พอละ
ถ้ามีพริกไทยไปเอาเปิดฝาใหญ่เทลงกระป๋องเทลงกระป๋อง
แต่พริกไทยที่โรงเรียนมันจะไม่ใช่เหมือนแบบอย่างนี้นะมันจะเป็นพริกที่แบบฮัตชิวอะใช่ป่ะพอเทปุ๊บโอ้โหฮัตชิวกันทั้งทุกคนเลย
อาทิตย์ทั้งแถว
เป็นผงผง
ฮะใช่มันเป็นพริกแบบมันไม่เผ็ดมากลูกแต่กลิ่นเขาใส่กลิ่นพริกไทยเข้าไป ดิ
นี่ทำไมพี่ใส่ฮัชชิว
ลิ ฮัตชิวแต่พริกไทยธรรมดาไม่ฮัตชิวแต่พริกไทยที่แบบ ผงๆอ่ะลูกเหมือนบ้านป้าเกดทำบางทีก็ฮัตชิวอย่างนั้นนะ
หนูถ้าติดบางเลยนะชื่อ
ถ้าพริกไทยพวกพริกไทยดำพริกไทยเม็ดใหญ่ๆมันไม่ค่อยฮัตชิวนะ พริกไทยฮัตจิบังฮัตชิวแน่ใช่
สรุปว่าเก่งทุกคนเลย
ไม่ใช่โดนพริกขี้หนูเข้าตา